แกจะทำให้ฉันกลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้วเหรอ คนเดิมยังไงอะนะ หนี
หนูนิดรอแป๊บนะจ๊ะย่าจะทอดแบบ
โอ้ยมีเอสด้วย
เจ้าหนูพี่เติมเน็ตมาแล้วแบบ unlimit
หืมผมยังไม่ว่างเลย
ทำอะไรไม่ว่าง
เอ้า เตรียมขายอาหารไงอุ้ย
แข่งเกมเปล่า
เกมอะไรอะ
อาร์ โอ วี
แล้วโหลดเกมยัง
ยัง
โอ้ย ขี้เกลือเสียเวลา
เดี๋ยวอ้วนมาเตรียมของมา
ครับ อยู่ตรงนี้ไม่มีประโยชน์เลย วันนี้ขายปูอัดทอดกรอบผงเขย่านะครับ มีสองแบบ
จะอ้วนว่าไป
ปูอัดแบบป๊อปกับแบบเส้น
ทำไมมันทำหน้างงล่ะ
มันจะเล่นเกมแต่มันไม่โหลดเกมครับ
เอาทำไมไม่โหลดล่ะครับ
จะกินแบบไหน แบบเส้นหรือแบบป๊อป
วันนี้ผมจะมาชวนคุณเล่นเกม
กินก่อนค่อยเล่นเกม
โอเค งั้นเอาสองแบบ
โอเค อย่าลืมชุบแป้งด้วยนะครับ คุณย่า
โอเคย่าไม่ลืมหรอก ชุบแป้งแช่ไว้ก่อนเทคนิคการทอดนะต้องใส่ทีละอัน
อ๋อทำไมล่ะครับย่า
ใส่เยอะๆมันก็ติดกันสิครับ
อ๋อครับ
แบบนี้ไงเจ้าอ้วน เห็นไหมเจ้าอ้วนเวลาสุกแล้วมันจะลอยลูก
ครับ
ขึ้นเลยต่อไปทอดแบบเส้น
ต้องซุยด้วยเหรอครับย่า
ใช่ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันติดกันลูก
ท่านท่านเอาผงอะไร
มีผงอะไรบ้างล่ะ
มีสาหร่ายกับต้มยำ
เอาแบบไม่เผ็ด
งั้นสาหร่ายนะ
โอเค
เจ้าหลิมแบบผสม แถมให้มันอีกหน่อยเดี๋ยวหาว่าขี้งก ผงสาหร่ายหนึ่งแตก
ให้มันเข้ากันนะเจ้าหนู
ครับ อือหือ หอมหวนน่ารับทาน ปักไม้ลงปลี อืม โอเคเลย ได้แล้วครับท่าน
ขอบใจแล้วน้ำล่ะ
ได้แล้วครับท่าน
ครับเฮ้ยใช้ได้เจ้าว่าน่ากิน
ธรรมดาพี่อ้วนทอดเอง
อืมแต่ผมเห็นคุณย่าทอดนะ เห็นผงสาหร่ายแบบชัดเจนถือว่าเจ้านี่เขย่าได้ดีไหนลองกินแบบแผ่นดูดิ
อืม แบบเส้น
นั่นแหละเฮ้ยมีความกรอบอ้วนแล้วแบบกลมๆนี่เรียกว่าอะไรนะ
ปูอัดแบบป๊อป
แบบตัวนี้คือแบบป๊อปแบบตัวนี้คือแบบเส้น
อืม ใช่ใช่ใช่
โอเคชายนักชิมเนี่ยจำไว้
เปิดน้ำให้ครับท่าน
ดีเจ้าหนู
น้ำหน่อยครับ
อืมขอบใจ
กินเสร็จแล้วเจอผมได้นะชาย
มาดิ
อืมคุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเออหนูนิดมาดีแล้วมาช่วยย่าทอดทีเร็วจะอ้วนมาเล่นเกมซะแล้ว
เจ้าอ้วน ฉันน่ะจะช่วยคุณย่าทอดนะ
แหม ทำอาหารเป็นคลิปสองคลิป ทำทรง
เดี๋ยวหนูนิดช่วยเทนะคะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะเดี๋ยวเลอะมือ
อ้าว อ๋อ ตอนมันสุกแล้วมันจะลอย
โอ้ยฉลาดนะเนี่ย
ฉลาดเหมือนคุณย่าไงคะ
เยี่ยม
ลูกดักพูดเยอะน้องจวนนะ
อืม ใช่ พูดเยอะเหมือนคุณอะ
พอเริ่มสุกก็ตักซุยขึ้นมา หนูนิดรอแป๊บนะจ๊ะย่าจะทอดแบบ
โอ้ยมีเอสด้วย
เส้นมันมีหลายอันก็ต้องมีเอสสิคะ ภาษาปังกัดน่ะเราก็ต้องเรียนเอาไว้
อังกฤษค่ะ
นั่นแหละถ้าพูดตรงก็จะฮาเหรอจ๊ะ
ลูกดักเอากี่อัน
ชุดหนึ่งอ่ะ
อย่างละอันน่ะ
เฮ้ยมันจะอิ่มเอานะ
ปองไม่ต้องล้างนะเพราะไม่สกปรก
อ้าว
เพิ่งตักให้เจ้าหลีมมันไม่สกปรก มันแค่สกปรก
อ้าว
พูดเยอะเดี๋ยวไปอันเดียว
ดีๆจะอ้วนหิว
มีต้มยำกับสาหร่ายเอาอะไรไม่ต้องพูดเอาต้มยำแล้วกัน อ่ะเสร็จ
โหยแล้วไม่เขย่าล่ะจานกระดาษก็ไม่ได้ใส่
อืมเอาไป
โอ้ยเจ้านี่จะให้ฉันมีส่วนร่วมให้ได้
ปูอัดไม่ต้องเขย่าแรงนะมันหัก
รู้เยอะ
ดักเตรียมโทรเลย
เทสิจะไปโทรหาใครล่ะอู้เจ้านี่
ไม้หลอมจิ้มไป
ไม้แหลมแกนี่ติดเจ้าโลมา เฮ้ยหวัดดีหลุยปุย
หลิมปิงเฮ้ยไม่ใช่ผมชายกายทุกวันนี้ เอฟ ซี จำชื่อผิดหมดแล้ว
นี่น้ำ
ขอบใจจะอ้วน
เอ้ยลูกดึก
ดึกกี่ทุ่มล่ะ
สี่ทุ่ม
ฉันน่ะลูกดักดึกบ้านแกสิ นี่คือ คือ คืออะไรอ้วน
อุ้ยทำส่งปวดป๊อบ
นั่นแหละค่ะ มีสองแบบเหรอ อีกแบบหนึ่งเป็นแผ่น
อืมปวดเส้น
อืมอืม แบบป๊อปก็อร่อย แบบเส้นก็อร่อย
ธรรมดาผมคิดเอง
นี่คือการกินแบบอลาดิน
ยังไง
เพราะนี่คือพรมของอลาดิน ส่วนนี่คืออลาดิน แบบนี้
แล้วเจ้าหญิงแจสมินน่ะ
เขาก็มาที่หลังไงนั่งบนนี้งับ แล้วก็ตามอลาดินไปอยู่ในท้องพี่นิด
ส่วนเจ้านี่ตัวสีเขียวเหมือนยักษ์ที่อยู่ตะเกียง
อ๋อ
ออกมาเจ้ายักษ์ออกมา
โอ้โห คุณเล่นไม่เหมือนอ่ะ acting แข็งเป๊กเลย โอ้ ทำตัวเหมือนปลาสวายแล้วขนมปัง
จงออกมาเจ้ายักษ์
คุณก็ทำเป็น
ทำอะไร
ปลาสวายแล้วขนมปังอ่ะ
เดี๋ยวผมไปกินในน้ำนะ
อ่า
พอใจยัง
โอ้ เจ้าตัวนี้ไม่รู้เรื่อง acting แข็งเป๊กเลย
เดี๋ยวฉันโชว์เองอ้วน
ลูกดักโชว์ไป
สมมุตินี่คือขนมปังนะ ฉันก็แย่งกับตัวอื่น
นี่ ดูลูกดักนี่
ขนมปังไม่ว่าจะมากี่ก้อน ฉันก็จะรีบกินไม่แบ่งตัวอื่นเลย
อืม ก็คุณอ้วนไง
อ้าว
โอ้ไม่เหมือนไม่เหมือน
อ้วนอ้วนฉันเหมือนใช่ปะ
เหมือนเหมือนเหมือน
ฮึม แกทำไม่เหมือนหรอกลูกดัก
อุ้ยแกมาจากฝูงไหนมาแย่งฉันเนี่ย
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
อุ้ย
ปลาหวายตัวนี้ยังไม่ทันอิ่มเลยขออีกชิ้น
ถ้าแกหยิบชิ้นนี้นะฉันจะปาหน้าแกแน่ แกว่ายไปสั่งเลย
ครับ คุณต้องเล่นแบบนี้ acting ไม่พลิ้วไหวเลย
ยักษ์ทำไมไม่ออกมา
ไม่ต้องเล่น
มันกินของฉันไปสองแผ่นแล้วจะอ้วนเอามาคืนเลย
เอาไปตามกับเจ้าโลดิ
คุณย่าสวัสดีค่ะ
คุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ปลาปลามานี่เร็ว
แล้วปลาตัวนี้ก็ว่ายลงกระทะน้ำมัน
เฮ้ย แล้วฉันจะว่ายไปทำเกลืออะไรหรอกเดี๋ยวฉันก็กรอบอะดิ
อ้าววันนี้แกพูดชัดนะ
อ๋อเดี๋ยวฉันก็หลอบหลอบกันพอดี
อ๋อ
ถ้าแกให้ฉันว่ายลงกระทะฉันก็หลอบอะดิ
มันพูดดีๆก็ดีอยู่แล้วไงจูลี่ ก็ฉันชิน
ฉันไม่กินลูกชิ้น
นอกจากมันพูดไม่ชัด หูมันก็ไม่ดี
ดี
อ้าว
ทีอย่างเงี้ยสแลนได้ยิน อ้าวปุกกี้แกด่าฉันทำไมถ้าเป็นคำด่านะฉันจะได้ยิน
อะไรนะ แกจะบิน
โอ้ยฉันบอกว่าฉันได้ยิน
โอ้ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฉันจะทอดเนี่ย ทอดเติมหน่อยลูกค้ามาเยอะ
โอ้โห
โอ้โห
ฉันไม่กินจุ้ง
นี่มันปูอัด
เหรอ ก็ฉันเห็นสีแดงๆอ่ะคิดว่าเป็นเบนจุ้ง
โอ้โหกุ้งมันสีส้ม
แล้วตัวข้างๆคืออะไรอ่ะ
ปลาปลากระเป๋า เดี๋ยวก็พ่นพิษใส่หน้าเลยนี่ คุณย่าค่ะมันว่าหนูเป็นปลาปักเป้าอะค่ะ
แล้วเราอะใช่หรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ก็อย่าไปรับสิ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะปักเป้า เออยืมไปแยมโลเดี๋ยวย่าทำให้กินนะจ๊ะ
ค่ะ ปุกกี้คุณย่าเขาว่าจะเป็นปักเน่าปักเน่าอ่ะ
ชื่อที่แกพูดเพี้ยนเนี่ยแย่กว่าที่ย่าพูดอีกนะ
เอาเหรอ
เอาผสมใช่ไหมคุณโล
ใช่ค่ะคุณเตียว เจ้าโลมันเป็นลูกครึ่งอยู่แล้ว
อ๋อครึ่งคนครึ่งนางคว้า
เนี่ยฉันปูให้แกเล่นเลยนะ
อืมขอบใจ
อืมไม่ใช่มันจะบอกว่าแกเป็นครึ่งคนครึ่งเอเลี่ยน
อือไม่ฉันเชื่อเจ้ารี่
เอาผงอะไร
อ๋อผสมเลยค่ะ
เอ้า
ไม่รู้แหละค่ะอะไรก็ไม่รู้ผสมมาหมดเลย
เอ้า สาหร่ายครึ่งต้มยำครึ่ง
จำไว้นะมาเรียน acting กับพี่นิดนี่คิดชั่วโมงละห้า
ห้าบาท
ห้าร้อย
คุณเตลไม่ต้องเดี๋ยวฉันเขย่าเอง
ระวังกระป๋องแตกนะ
อ๋อทำไมกระป๋องมันไม่ดีหรอ
มันจะบอกว่าแกเขย่าแรงอะแรงเยอะแกอะ
เอา
เดี๋ยวคือผมจะบอกว่าให้พลิกเฉยๆนะเดี๋ยวมันจะแตกเพราะมันกรอบอะแค่เนี้ยนะแค่เนี้ย
ไม่คือเขาชอบกินแบบนี้ เห็นไหมยังอยู่ดีมีแฮงเนี่ย เห็นไหมไม่แตกไม่หักซักอัน
โอ้โหละเอียดเลย
ทำไมก็ฉันชอบกินแบบละเมียดอะชิ้นมันเล็กไม่ต้องเคี้ยว
เจ้าโรมานั่งนี่มา
อืม
เมื่อกี้แกเอาของฉันไปสองอัน
ไม่ให้
เอาแกเอาของฉันไปทั้งสองอันน่ะ
มันเป็นเรื่องของอดีต ขอบคุณนะคะ อืม อืม โอ้โหมันหนึบมันหนับจริงๆนะปูอันเนี่ยเป็นอะไรที่ฉันชอบมาก อืม
อร่อยไหมตำปลาร้า
อือหือฉันน่ะนางฟ้าตำปลาร้าเลยอ่ะ พูดงี้แล้วของมันขึ้นเลยต้องกินเยอะๆ อืม ดักเปิดน้ำดิ
ใช้ฉันอ่ะนะ
อืม
ได้แล้วจ้าสองคน
ฉันรับก่อน ฉันรับก่อน
ฉันรับก่อน
เดี๋ยวก็ไม่ต้องกิน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็ดเทศหลบไปสิ
ฉันเป็ดไทย
เป็ดไทยลุกดิ
ฉันเป็ดนอกโลก
ก็คือแกจะไม่ลุกใช่ไหม
ไม่ลุก
งั้นฉันแบ่งให้แกชิ้นหนึ่ง
งั้นฉันลุกก็ได้
แล้วฉันนั่งไหนอะ
แฟนแกอยู่นู่น เฮ้ยแกหลอกเป็ดอวกาศนี่หว่า
อิ่มแล้วไม่คิดจะลุกให้เขานั่งเหรอ
เก้าอี้ก็มีนั่งไปดิ คุณกำลัง so sad อยู่ มันบอกเขา acting ไม่ดี
ก็เหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งอะ
โอ้
ขนาดปูอัดสองชิ้นเนี้ยยัง acting ดีกว่าเตงอะ
โอ้ยแรงเกินไป
แกทำกับลูกเป็ดอวกาศแบบนี้เหรอ อ้วน ไม่ต้องให้มัน
ไม่ต้องยุ่งผมขายของ
ขอบใจอ้วน อืม
อ้าวว่าไงเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้า acting ดีกว่า ขอบใจอ้วน
แกจงให้ฉัน แกจงให้ฉัน แกจงให้ฉันกิน
เราให้มันกิน
จะให้ไม่ให้
ไม่ให้
<laughs> นี่แกจะทำให้ฉันกลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้วเหรอ คนเดิมยังไงอะนะ หนีเจ้าอ้วนเก็บเงินที่ปุกกี้
อ้าว
แกบังคับฉันเองเหรอ
อืมกี้จ่ายของกี้คนเดียวนะ
อืม นางดักด้วย
อืมไปเก็บที่มันสิ
เอาคุณเอาไปเก็บเองสิ
ทอนด้วยนะ
ชุดละยี่สิบห้า สองชุด อ่า ห้าสิบพอดี
อ้าว อืม งั้นฉันต้องไปบ้างแล้วแหละ เฮ้ย อือหือหนูเลย เฮ้ย แกนั่งเลยนะ ถ้าแกไปฉันเล่นเลยนะ
เกลียดคนรู้ทันจริงๆ
อืม ถ้าใครว่าปุกกี้รู้มากอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม ตัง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 
คุณหลินจ่ายให้หน่อย
อืมตังตังตัง
ฉันจ่ายแล้ว